ดีจ้า ช่อง หนึ่งห้าหนึ่ง เอง วันนี้ก็จะมาสุ่มหา Killua จากเรื่อง Hunter x Hunter นะครับ มาดูกันว่าดวงผมจะเกลือหรือเปล่านะ ก่อนจะไปสุ่มกันผมก็ต้องทำการขอพรกับเทพเจ้า Blue Buff Red Buff เอ่อ Holy Light Dark Slayer นะครับ God Slayer นะมันม่วง ถ้ามีจริงขอให้ผมเปิดได้ภายในกล่องแรก ไป let's go ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ กล่องแรกไม่พบกุญแจไปก่อน มันเป็นเชิง มันเป็นเชิงเกมผมรู้ มันจะมาได้แต่ดอกแรกมันก็ไม่ถั่วต้วมใช่ไหม ไป ปล่อยไหลยาวๆครับตรงนี้ โอเค ได้ดอกแรกแล้วก็มาวัดดวงกันดีกว่าว่ามันจะอยู่ประตูไหนไปครับ ประตูสามอือหือ มาเป็น เอ่อ อะไรวะเนี่ย น่าจะเป็นป้ายประกาศตอนคิวนะครับ ไม่อยากได้แบบอยากได้เปิดมาแล้วเป็น Killua เลยอ่ะ เออ เฮ้ย อันนี้โชคดีหน่อย เปิดดอกเดียวนะครับ ออกมาเลย และนี่ก็ต้องมาสุ่มอีกรอบนะ มันคือสุ่มในสุ่มนะครับ เพื่อ เพื่ออะไรจี โอเค แต่ว่ามันก็ต้องทำตามเกมอะนะ ไปปุ่มโจมตี ไม่เอา ไม่อยากได้ อยากได้ skin มาต่อกันกับกุญแจดอกที่สาม จะโผล่ในกล่องนี้เท่าไหร่นะครับ เฮ้ย ได้ลูกโปได้อยู่ครับ แต่ว่ามันก็ยังไม่ใช่อะไรที่ดีอะ คือเราอยากได้กุญแจ ขอกุญแจได้ปะ อืม ไร้วี่แวว ไร้เงา เงาเงาแน่นอนนะครับ ชั้นนี้ มา ดอกที่สามมาแล้ว โอเค ไป สุ่มในสุ่มกันต่อ ประตูแรกเนี่ยของจริง ไป เบ้งเอาให้ โอ้โห รองเท้าเตะหน้าแทบพัง อีกสามประตูสุดท้ายก็เดี๋ยวปล่อยให้ดูยาวไปเลยแล้วกันนะเพื่อน มาดูกันว่าจะเหมาหรือเปล่านะครับ อย่าเพิ่งใจเสียเพิ่งใจเสีย แค่ชั้นหก แค่ชั้นหก อีกสามกล่องสุดท้ายมันต้องออกก่อน เดี๋ยวไปเติมเพิ่มแป๊บ เล่นเอาเจ็บมากนะครับ กิจกรรมนี้ โอเค สามกล่องสุดท้ายมันต้องออกก่อน เชื่อเลยว่ามันต้องออกก่อน มากล่องแรกไม่ออก ขวาร้ายซ้ายดี ดีอยู่ทางซ้ายงั้นเราแทงสวน มาขวาออกอะไร โอ้โห ไม่น่าไปแหกเลย เปิดซ้ายแต่แรกก็น่าจะได้กุญแจแล้วนะครับ สรุปว่า หอมอเอาเหมา โอ้โห ไอ Killua นี่มันจุกหลบตอนเราเปิดหรือเปล่าวะ ผมว่าใช่ ทรงเนี้ย ทรง จี เอ็ม ล็อกยูทเนี่ย รหัสผมโดนล็อกแล้ว โดนล็อกให้เหมาอะ ผู้ถูกเลือกให้ต้องเหมาอะ โอ้โห ไม่เป็นไรครับ ผมชินละ เอาแล้ว skin ไปไหนอะ เฮ้ย โดนเกียร์หรือเปล่า skin หาย มาส่องในคลังสิ เอาไม่มีด้วย ชิปละ ชิปละ ผมสุ่มแล้ว skin ไปไหนเนี่ย อย่าบอกนะต้องไปทำเรื่องจงเรื่องแจ้งอีก กระเป๋าอยู่ไหมเอ่ย มาแต่ปุ่มอะ มาแต่ปุ่ม มาแต่โปร สติกกงสติกเกอร์ โอเค มาละ ผมออกเข้าเกมใหม่มา นึกว่าจะโดนจีเขาเกียนแล้วนะ นี่ มาแล้วอย่างรอ ฟริง โอ้โห นี่กรอบอะเนี่ย <laughs> เฮ้ย โห ราคา Dimension เลยเนี่ย แต่กรอบฮาอยู่ ผมว่ากรอบฮาอยู่ แต่ว่าไม่เป็นไรนะ ผมไม่ค่อยได้ใส่กรอบอยู่แล้ว โอเค เดี๋ยวไปรอดูรีวิวกันในเกมนะ ว่าเอฟเฟกต์มันจะแบบ จี๊ดจ๊าดขนาดไหนนะครับ ไปกันเลย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เติมเกม ยี่สิบสี่ เว็บเติมเกมอันดับหนึ่งของไทย ด้วยระบบอัตโนมัติใช้งานง่ายและรวดเร็วที่สุด มาพร้อมกับส่วนลดสูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับทุกค่ายเกมออนไลน์ ไม่พอเท่านี้เรายังจำหน่ายบัตรเติมเกมที่ถูกที่สุดณตอนนี้ หากสนใจคลิกลิงก์บนโปรไฟล์ได้เลย เติมเกม ยี่สิบสี่ ให้คุณฟินทุกการเติมเกมได้แล้ววันนี้
โอเค ก็ตัดเข้ามาในตัวเกมนะครับ มาดูท่าวงท่าวิ่งกันบ้างดีกว่า จะเป็นยังไง นี่มาถึงก็ขี่สเก็ตบอร์ดออกจากบ่อ แล้วก็พวกปุ่มตรงปุ่มตี ปุ่มเดินนี่มีเอฟเอฟเฟกต์ เออ ก็ใช้ได้อยู่ครับ ตรงนี้ถือว่าแปลกใหม่ดีนะ มาดูท่าเต้นกันบ้าง โอ้โห โบกมือ เอาดี ท่านี้จริง ท่านี้จริงๆใช่ไหม ก็ ก็ได้ครับ ก็ได้ คือแบบถ้าที่ผมอยากให้มันเป็นนะ อยากให้มันแบบไถสเก็ตบอร์ดอะไรเงี้ย ท่าเต้นน่ะ เออ เหมือน Dimension มันยังขี่ไอตัวอะไรของมันน่ะ อันนี้แบบไถสเก็ตบอร์ดซะหน่อยก็ดีนะ แต่ว่าไม่ใช่ประเด็นหลักครับ ไม่ได้ซีเรียสสักเท่าไหร่นะ เรื่องท่าเต้น แต่ที่ต้องมาจับยายจับตาดูเลยนี่คือน่าจะเป็น skill ซะมากกว่านะ ผมชอบนะครับ skill มันสวยดีนะเนี่ย สายฟงสายฟ้านะ เพื่อนๆดูแล้วรู้สึกยังไงนะครับ กับ skin นี้ก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะ คุ้มราคาหรือเปล่า ควรซื้อหรือเปล่าอะไรแบบนี้ครับ เพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆที่เข้ามาดูนะ เผื่อใครที่แบบกำลังลังเลอะไรอยู่เงี้ย เห็นคอมเมนต์มาเออ สวยดีว่ะ ซื้อเลยอะไรแบบนี้นะครับ ก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะ โอเค มาดูในตัวเกมกันบ้างนะครับ เปิดมาก็ กินแห้วเลยนะครับ คือต้นเกมจะไป invade แพนด้าเขานะ แต่เขาเริ่มแดงผมก็ invade เขาไม่ได้ตามนั้นครับ ก็ต้องกลับไปฟาร์มตาม timing ของตัวเองนะ มาเอาแดงเราต่อแล้วกัน ระหว่างนี้ก็ฟาร์มไปก่อน นี่ เท่ว่ะ เอฟเฟกต์ผมว่าได้อยู่นะครับ มันแลแบบแอนิเมชันมันแลพลิ้วๆดีนะ ไปลุยครับเลนล่าง ฟาร์มเสร็จแล้วแต่ว่าทีมเขายังไม่โผล่สักตัว ไม่รู้จะได้บวกหรือเปล่านะ แน่เหมือนรู้ว่าคิดถึงนะครับ โผล่มาถึงก็ยิงทักทายเลย ได้เพื่อนได้ ฝากไว้ก่อน เม็ดนี้นี่ทำผมหัวโนเลยนะ กิลเดอร์ เอาเอาไปหนึ่งจุ๊บนะครับ แต่ว่า ทำอะไรไม่น่าจะได้นะ หรือว่าได้ถ้าผมไปเติม โอเคไม่เป็นไรครับ เราคิดนานเกินไปแล้ว มาเอามังกรเลยแล้วกัน คือต้องตัดสินใจให้ไวนะ จะเอามังกรหรือจะเอาคนก็ต้องเลือกสักทางนะครับ เอ้ย มังกรเดินไปไหน โอ้โห แล้วผมมันตีแล้วตัวมันยืนนิ่งไง เออ ประเคนมังกรให้เขานิ่มๆเลยครับ แต่ว่าตรงนี้ทาร่ามาเติมได้อยู่เนี่ย ทีมเขาก็ค่อนข้างเจ็บปาดไปก่อน โอเค ตรงนี้เก็บมากังก้าไปได้นะครับ ทาร่ายังคงยืนค้ำอยู่เลียวมะมาเติมระวังด้วยนะเพื่อน โอ้โห สวย โอเค เขาเดินมาตรงๆแบบนี้ทีมผมจ่าย skill ผัดกัน stun ก็เก็บมาได้ครับ แต่ทาร่ายังคงยืนอยู่แล้วแพนด้าย่ำไปหนึ่งนี้ผมงัดมาแล้วต้องถอยแล้วครับตรงนี้ ถือว่าเป็นการบวกที่แลกๆกันไปนะ แต่ทีมเขาจะคุ้มหน่อยตรงที่เขาได้มังกรนะครับ นี่ดูท่าว้าเป็นไง ถ่ายสเก็ตบอร์ดกลับบ้าน ฟิว ไปฮะลุยกันต่อหลังจากที่ได้ buff ฟ้ามาเหมือนเลนบนเขาจะมีการทะเลาะกันเกิดขึ้นครับ ทางด้านเรียวมาตอนนี้ได้ข่าวว่าจ่าย skill หมดแล้วหรือเปล่า โอ้โห ยังเหลือ skill หนึ่งในการเอาตัวรอดนะ อะจึ๊บเอปาดก่อนนะครับ ไม่ให้เขาเลือดเด้งนะ เมื่อกี้เก็บเลือดไง ยังไง ไม่น่ารอดแหละเรียวมะ มอบไปเพื่อน สวย ตรงนี้เก็บเรียวมะไปได้ครับ โอเค ต่อด้วยป้อมบนเลยวัยรุ่น โอ้โห ผมไปจ่าย skill สองพอดีไม่มี skill หนีแล้วครับ ต้องยืนมอบไปเลยนะเมื่อกี้ เฮ้ย แล้วทาร่าแก้ให้ว่ะ เปิด ulti heal สวนครับ ยืนหวดกัน กระบองกับค้อนหรือเปล่า หวด หวด เอ้า หัวใจมาจากไหน โอเค จังหวะนี้น่าจะปิด เอาปิดไม่ได้ด้วยนะครับ เมื่อกี้ แพนด้ารอดนะ เศร้าว่ะ นิดเดียวเอง โอเค ไปลุยกันต่อครับ จังหวะนี้สไลด์มา ulti ชงเชงชงเชง และเรียบร้อยครับ เก็บมากันกาไปได้อีกแล้ว ไป ได้ kill มาเสร็จแล้วก็หนีมาฟาร์มต่อนะครับ ตอนนี้คือจะบอกว่าเราก็หมายถึงตัวผมเองยังไม่ได้ มี Impact ต่อเกมขนาดนั้นนะ ก็ต้องเร่งหาตังค์ไปเรื่อยๆครับ โอ้โห แล้วหนีไปได้หรือเปล่า ยังไงพยายามไล่ครับ ulti ควรไปก่อน จับไม่ได้แล้วผมว่าไม่ทันครับ เข้าลึกไปนี่อาจจะโดนทีมเขาซ้อนได้อะ ก็ save ตัวเองนะครับ โดยการหนีออกมาก่อนละกัน อืม ใจไม่ค่อยกล้าด้วยนะครับ ช่วงนี้เล่น safe safe จัด โอเค มากันบ้านให้เพื่อนนะ เพราะว่าเพื่อนเราไปรวมกลางหมด ได้หรือเปล่าอ่ะ อุ๊ย เสียเฮเลนไปแล้วหนึ่งตัว แต่ว่าทาร่าก็เก็บกิลเดอร์มาได้ ทาร่าแข็งใจไว้เพื่อนกำลังไปเติม เอือไม่ทันนะครับ โดนไวโอสอยล่วงไปแล้ว ถ้าผมเล่นมันจะได้เปล่าวะ โอเค ได้อยู่ครับตรงนี้ ไม่มีใครสนใจผมสวย โอเค ดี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  ก็ทำให้เราได้พอมีตังค์ขึ้นมาบ้างนะ ตรงนี้ อาจจะเอ๋ตัวเองอยู่คนเดียวหรือเปล่า สวยครับ ได้ shutdown ไวโอมาเลยนะ โอ้เพื่อนไปไหนหมดอะทำไมมาเดินคนเดียว อย่างนี้ก็เหงาแย่ดิ โอเค ได้ คิว ไว โอ เสร็จแล้วก็มาเปิด Holy เลยแล้วกันนะ เฮ้ย หรือมันเป็น Abyssal วะ เออ ช่างมันครับ มันก็มังกรเหมือนกันเนี่ยแหละ โอเค ตรงนี้เก็บมังกรได้ครับ หนีไปฟาร์มต่อ ผมว่าทีมเขา L ขวาพึบ ถ้าผมเดินผ่านเส้นนั้นนี่ น่าจะโดนส่งกลับบ้านแบบบลูทูธแน่นอน เอ่มมาช่วยแล้ววีล่า ยังไงส่งจุ๊บหน่อยไหม บอกรักหมีหน่อยไหมเพื่อน โอเค ไม่ไม่เล่นผมเล่นเอง ตรงนี้ถ้าไม่เล่นผมเล่นเอง ยังไงแพนด้าสวนหรือเปล่า จะสวนหรือจะหนี ฟึบปาดโอ้ เออ ได้อยู่ นึกว่าแพนด้าเขาจะรอดนะครับเมื่อกี้ ผมงงอ่ะผมข่วนไม่ติดอะวะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บ้านเขาแล้วนะครับ คือฟาร์มเป็นป่าตัวเองแล้วอะเออ เดินชิลแล้วนะตอนนี้ ถ้าไม่เดินคนเดียวยังไงก็น่าจะไหวนะผมว่า ตอนนี้คือ ทีมเขาที่ผมไม่ค่อยชอบเลยคือจะเป็นกิลเดอร์ครับ เข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าโดนล็อกนี่เหมือนเข้าไปโยนเลยนะ แต่ว่าตรงนี้เหมือนจะได้อยู่วีล่าส่งจุ๊บไปก่อนหนึ่งที ปิดได้ปะ โหดูดิยังไม่ตายกับกิลเดอร์ ตรงนี้โดดเข้ามาหามากังกา โอ้โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยพีทพีทโอเค สรุปว่าเมื่อกี้ผมรอดนะ เกือบติดพิษตายแต่ว่าดีที่มีฮิวจากเฮเลนเอามาปาดเก็บไวโอไปได้นะครับ แต่ก็ไม่รอด โดนบ้านยิงโดนพิษนะครับ รอดยากโคตร โอเค มาลุยกันต่อครับ คือเองจะมาขโมยบ้านเหรอวะเพื่อน มันไม่ได้ มันไม่ได้ บอกเลยว่าเจ้าของบ้านนะห่วงมาก เราก็ดันไปยาวๆเลยนะ ให้เพื่อนไปคอยกันบ้านครับ เดี๋ยวอย่างเงี้ยผมว่าทีมเขายังไงก็ต้องโยกมากันผมนะ อืม บวกบางทีมันเสี่ยงเกินไปอ่ะ ถ้าบวกไม่ชนะทีมผมนี่ก็อาจจะแย่เอาได้นะครับ เอ่อ รอดักคนมาเคลียร์นะ ตรงนี้มีวีล่าด้วยนะครับ ส่งจุ๊บสักทีได้วัยรุ่น อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยฝืนไหมเนี่ย ฝืนไหมเนี่ย โอเค น่าจะฝืนครับ ไม่รอด ติดพิษตายอีกแล้ว กันเวทต้องเข้าเปล่าวะ damage ก็แรงเกิน ไปครับ ลุยต่อที่เลล่าตรงนี้ งัดมาก่อน ปิดไวโอไปได้ แล้วตามต่อด้วยกิลเดอร์เรียวมัสจะหนีไปไหนเพื่อน มาแทงยิกยิกยิกอะไรไม่ทันแล้ว ฮิวไม่ทัน โอเค แล้วตรงนี้เราซัด triple ไปได้ เอาเรื่องว่ะเพื่อน ก็อสเลเยอร์เกิดพอดีครับ รีเลือดเสร็จก็มาลุยก๊อตกันต่อ และเป็นทีมผมที่เก็บก๊อตไปได้นะ มาดูกันว่าจะสามารถขึ้นทีมเขาได้หรือเปล่า ตรงนี้ผมเลือกที่จะไม่กลับบ้านนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียเวลาเนาะ มาฟาร์ม creep แล้วก็ปล่อยมังกรรอเล่นกับเพื่อนน่าจะ work ครับ นาคอส late game มันข่วน creep แป๊บเดียวเลือดมันก็เด้งจะเต็มแล้วนะเนี่ย ผมใส่ rune ดูดเลือดมาด้วยไง ปารวมกลุ่มรวมกลุ่มเลนบน เอ้า <laughs> แล้วมากันเขามาเดินอะไรคนเดียววะนะเออ น่าจะชิวจัด อุ้ย มา มาดิ ตรงนี้ยังไง โอ้โห โดนจิ้ม โดนจิ้ม โดนไวโอยิงล่วงเลยครับ โอ้ ผมประมาทว่ะ ออกก็เกิดได้นะครับเมื่อกี้ แต่ว่าไม่ได้ออก ไม่งั้นก็ไม่น่าตายอ่ะ โอเคมา แก้ใหม่ครับ ตรงนี้เก็บไวโอได้แล้ว แล้วก็ได้รับฮิวจากเฮเลน บอกเลยว่ายืนยาวๆไปครับ ตรงนี้ส่งจุ๊บไปก่อนหนึ่งที แล้วก็แวนปิดสกอร์ไปได้ ทีมเขาเหลือแค่สามตัว ไม่น่าจะต้านเราไหวมั้ง ไปเพื่อนลุยต่อครับ เจาะบ้านเอาให้หมด ตรงนี้ ถ้าขึ้นไม่ได้ผมว่าเอาสามทางไว้ก่อนก็ work นะ สบายสบายครับ โอเค โหเรียวม้ากับมาแกนนี่คือเคลียร์เวอร์มาก แต่ว่าทาร่าเปิดฮิวเลือดมา ไม่มีอะไรครับ วิ่งเล่นเฉยๆ มาเดี๋ยวเปิดเอง ไม่เปิดเดี๋ยวผมเปิดเอง โอ้โหแทบตาย โคตรจุกเลยว่ะ แต่กิลเดอร์ก็เจ็บเหมือนกันนะ ตรงนี้ทาร่าหวดคอร์สไปก่อนแต่ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกแล้ว ตรงนี้ creep เข้าครับ แต่ผมยังชิลอยู่ไง บ้านเบิร์นไม่ตีด้วย ขอหาสกอร์ก่อนเดี๋ยวคลิปไม่เท่ ก็คือถ้าแพ้ ถ้าแพ้มาก็ตามนั้นน่ะ เออ แต่ไม่แพ้หรอก ถ้าถ้าแพ้คลิปจะไม่ได้ลงครับ สวย ทาร่าเก็บมาแกนได้ตรงนี้เข้าไปข่วนป้อม โอ้ก่อนจบเกมว่าจะเอาอีกสักคิวหนึ่ง แต่ว่าเป็นไปได้ยากมากๆนะครับ มันสุดๆและก็ได้เท่านี้นะ โอเค ก็ไปดูผลงานกันดีกว่าว่าตานี้นาคอส Killua โซดิกของผมจะทำผลงานได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ ไปดูกันเลย ไป ไปสักทีสิ เออ เป็น Conqueror สี่ดาว แล้วก็ได้คะแนน เอ็ม วี พี มาด้วยนะครับสำหรับตานี้ โอเค จบสิ้นการรีวิวนะครับ ใครคิดว่าคุ้มหรือไม่คุ้มยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะเพื่อนสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า